KKP อันนี้เรายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ หลักๆเลยเนี่ยที่เรายังไม่ชอบก็เป็นในเรื่องของตัวในฝั่งของตัวเช่าซื้อ ซึ่งเป็นพอร์ตหลักของตัว KKP อะนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้เห็นการฟื้นตัว ถามว่า bottom หรือยัง เบื้องต้นเรามองว่าน่าจะ bottom ในฝั่งของตัวราคารถมือสองแล้วแหละ แต่จะฟื้นเมื่อไหร่เนี่ยก็คืออีกเรื่องนึงนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเรามองว่ากว่าจะฟื้นก็กลางปี 25 เลย ดังนั้นเนี่ย KKP เราก็ยังไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้ามาดูในฝั่งตัวงบที่เราคาดไว้นะคะ เราคาดไว้ว่า กำไร 4Q24 เนี่ยจะอยู่ที่ 1,200 ล้าน กำไรจะเพิ่มขึ้น 79% year on year แล้วก็ลดลง 8% Q on Q ก็ทิศทางนะคะในฝั่งตัวกำไรเนี่ยจะตามในฝั่งตัวสำรอง ถ้าเรามาดูในฝั่งของตัวพวกผลการดำเนินงานของตัวธุรกิจหลักนะคะ ยังลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เลย 6% year on year แล้วก็ 2% Q on Q ตัวกดดันหลักๆ มาจากขาของตัวสินเชื่อที่มันลดลง และอย่างที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของตัวรถยึดที่มันยังเพิ่มขึ้น Q on Q นะคะ ซึ่งมันมาจาก 2 อย่างหลักๆแหละ อย่างแรก KKP เขายังเร่งทยอยในเรื่องของตัวการระบายรถยึดอยู่ อย่างที่2 ช่วงปลายปีค่ะคุณอาทิตย์ก็จะเห็นว่าหลายๆสถาบันการเงินนะคะ พยายามเร่งระบายในฝั่งของตัวพวกรถออกมาก่อน ดังนั้นเนี่ยมันก็ยังมากดดันในเรื่องของตัว loss on sale หรือว่าขาดทุนรถยึดนะคะ ที่รับรู้ในระดับที่ค่อนข้างสูง
ครับ
ดังนั้นตัว KKP เนี่ยเบื้องต้นเราเลยยังไม่ค่อยชอบค่ะ
อืมนะครับสองตัววันนี้ก็คือชอบ TTB มากที่สุดนะคุณจูนนะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณจูนมากๆนะครับอาจจะไม่ได้พูดคุยด้วยเสียงไม่ดีนะครับ ขอบพระคุณครับคุณจูนครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ